กบอบอบ กบห้าตัวอยู่บนใบบัวไม่กลัวอะไร กระโดดดึงดัง นั่งพึ่งแดดกบฟ้าแฝดท่าสมกลัวใคร กบอบอบ กบห้าตัวอยู่บนใบบัวไม่กลัวอะไร กระโดดดึงดังนั่งพึ่งแดดกบฟ้าแฝดท่าตัวไม่กลัวใคร
เอาเข้าไปแม่โดดกันจัง น่ารักจริงๆ ไม่รู้ว่าใส่ชุดว่ายน้ำไซส์อะไรกัน แต่ที่แน่ๆเห็นแล้วก็ทำให้นึกถึงกบผัดพริกบ้างละ กบทอดกระเทียมพริกไทยบ้างละ พูดเล่นนะจ๊ะ วาดรูปกันดีกว่า รูปอะไรล่ะ รูปกบนั่นเอง เพียงเส้น 2-3 เส้นก็สามารถสร้างเป็น ลำตัวกบได้แล้ว แล้วก็มี แขนขาอะไรก็ต่อเติมกันดังในภาพ ขอให้เด็กๆดูตามไปนะครับ เขียนปากเขียนตาเวียวนี่นะครับ แขน วาดไปร้องเพลงกบไปก็ได้นะครับแต่ห้ามเล่นไพ่กบดำกบแดงนะครับผิดกฎหมาย วาดแว่นขยาย อ๋อขยายอะไร อ๋อกินไม่ถนัด ขยายให้มันชัดๆ ใบบัวนะครับ ใครอยากจะวาดไปอวดคุณพ่อคุณแม่ก็ลองดูใหม่นะครับ
1 2 3 4 5 6
ดูนิทานกันไปแล้ว แถมได้รู้จักตัวเลขเพิ่มขึ้นมาอีก2ตัวคือเลข5และก็เลข6ใช่ไหมคะ แล้วเมื่อกี้นี้เราก็เล่นทำท่านับเลข1เลข2เลข3เลข4กันไปแล้ว ต่อไปนี้ก็เป็นท่าสำหรับเลข5แล้วก็เลข6แล้วค่ะ นี่คือท่าที่5แล้วก็ท่าที่6 5 6 5 6เด็กๆลองทำตามน้านิดดูนะคะ น้านิดจะทำตั้งแต่ท่าที่1จนถึงท่าที่6ค่ะ และเด็กๆต้องนับไปด้วยนะคะ จะได้เก่งๆยังไงล่ะคะ เริ่มเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 มีเลขเพิ่มขึ้นก็ต้องมีท่าเพิ่มขึ้น เด็กๆก็ต้องจำมากขึ้น คงไม่เป็นไรใช่ไหมคะ และนี่คิดว่าเด็กๆทุกคนคงจะพยายามทำท่าทั้ง6ท่านี้ได้ทั้งหมด ดูอย่างผึ้งน้อยออฟนะคะ เขาอายุ4ขวบ ผึ้งน้อยปุ้ยอายุ5ขวบ เขาทั้งสองคนพยายามทำจนได้เลยค่ะ และนี่อยากจะชวนให้เด็กๆทางบ้านนะคะ ลุกขึ้นค่ะ แล้วก็ลองทำท่าไปพร้อมๆกับผึ้งน้อยปุ้ยแล้วก็ผึ้งน้อยออฟ ลุกขึ้นมาเถอะค่ะ ไม่ต้องเขินค่ะ
1 2 3 4 5 6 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 โอ้ยหกโอ้ ยหกจริงๆด้วย ก็บอกแล้วไงว่าหกมาช่วยกันเก็บ 1 2 3 4 5 6ขอบคุณค่ะ ทีหลังเดินดีๆล่ะอย่าให้หกนะ แควกแควกแควกเสียงร้องแปลกแปลกแควกแควกแควกมากันหกตัวแควกแควกแควกเสียงร้องแปลกแปลกแควกแควกแควกมากันหกตัวบินก็ได้ว่ายน้ำก็เป็นมีใครเคยเห็นนกเป็ดน้ำแควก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  แควกแควกแควกเสียงร้องแปลกแปลกแควกแควกแควกมากันหกตัวแควกแควกแควกเสียงร้องแปลกแปลกแควกแควกแควกมากันหกตัวบินก็ได้ว่ายน้ำก็เป็นมีใครเคยเห็นนกเป็ดน้ำแควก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 
แกวกแกวกแกวกโน่เสียงของเป็ดนะครับ นั่นเป็นการนับเป็ดก็เท่ไปอีกอย่างหนึ่งแต่วาดรูปเป็ดก็เท่กว่าเพราะว่ายากกว่านิดหน่อยแต่เราก็ทำได้ ถ้าเราทำได้แล้วเราก็จะภูมิใจคุณพ่อคุณแม่ก็จะภูมิใจด้วย เราลองมาดูการสร้างส่วนตัวส่วนหัวโดยใช้วงกลมของเป็ดดูจากภาพนี้นะครับ ลองสังเกตดูก็แล้วกัน แต่ว่าระหว่างสังเกตเนี่ยห้ามใครพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเป็ดเป็นอันขาดเพราะว่า หลายๆคนกำลังหิวอยากจะกินอยู่นะครับ เป็ดเนี่ยมีอะไรพิเศษหลายๆอย่าง เดินบนบกก็ได้ว่ายน้ำก็ได้บินก็ได้โอ้ยอดจริงๆนะพูดจาก็สุภาพครับครับครับอย่างเดียวตลอด ลากเส้นหยักๆจากนั้นก็ลงสีฟึบนั่นเราก็จะได้เป็ด2ตัวตัวหนึ่งเฉยๆอีกตัวหนึ่งกำลังคุยเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติใครอยากวาดเป็นไปอวดคุณพ่อคุณแม่ก็ดูใหม่อีกทีนึง
1 2 3 4 5 6 7
อ้าว 7 นาฬิกาแล้วไปทำงานได้แล้วจ้า 1 2 3 4 5 6 นับขาดไปหรือเปล่า หายไปหนึ่งคนไม่มา คนแคระไม่ครบ7 คน ดูตรงโน้นดูซิอยู่ไหม
ไม่อยู่
ดูตรงนั้นซิมีไหม
ไม่มี
ดูบนเตียงดูซิอีกที
มี ยังนอนอยู่เลย ลุกได้แล้ว
1 2 3 4 5 6 7
ครบ7แล้วก็จะไปทำงานทำงานเร็วไว รีบไปรีบไปแล้วรีบกลับมา
1 2 3 4 5 6 7
ครบ7แล้วก็จะไป ทำงานทำงานเร็วไว รีบไปรีบไปแล้วรีบกลับมาโอเล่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  1 2 3 4 5 6 7 ง่วงนอนดีกว่า
เดินมาเหนื่อยเหนื่อยจะขอนอนสักกะหน่อย หยิบหมอนใบน้อยมาสิเจ็ดใบ ลูกเต่าเจ็ดตัวจะหนุนหมอนนอน ลมพัดอ่อนอ่อนลูกเต่าก็นอนหลับสบาย คลอกฟี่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  เดินมาเหนื่อยเหนื่อยจะขอนอนสักกะหน่อย หยิบหมอนใบน้อยมาสิเจ็ดใบ ลูกเต่าเจ็ดตัวจะหนุนหมอนนอน ลมพัดอ่อนอ่อนลูกเต่าก็นอนหลับสบาย คลอกฟี่คลอกฟี่คลอกฟี่ ครอ ฟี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 
หยุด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 อย่าเพิ่งหลับยังวันอยู่เลยโธ่ชวนหลับซะแล้ว วาดรูปหน่อยนะก็รูปคุณเต่านั่นแหละครับ น่ารักนักก็เลยวาดซะเลย นี่คือส่วนลำตัวส่วนหัว ขา ทำกันง่ายๆไม่ใช่ของยากเย็นอะไร หางหน่อย ลายบนกระดอง พอเรานับอะไร เราก็เอาสิ่งนั้นมาวาด ทำให้สนุกดีนะครับ นานิดนี่เขาอาสาจะลงสีให้เด็กๆดูผลเป็นยังไงโปรดติดตาม นี่โอ้ ลาก่อนครับ
1 2 3 4 5 6 7 8
มาถึงเลข 8 แล้วใช่ไหมคะ ก็ต้องมาเล่นทำท่านับเลขกันหน่อย เด็กๆยังจำท่าที่ 1 ถึงท่าที่ 6 ได้หรือเปล่าคะ และนี่คิดว่าเด็กๆทุกคนคงจำได้ดี ตอนนี้เราก็มาทำความรู้จักกับท่าของเลข 7 และก็ของเลข 8 กัน เด็กๆคะท่านี้ง่ายมากเลยค่ะ 7 กับ 8 นะคะ เริ่มเลยนะคะ ทำตามนั้นนี้นะคะ 7 แล้วก็ 8 ง่ายไหมคะ 7 แล้วก็ 8 เอาล่ะค่ะ ทีนี้เราลองเอาท่าที่ 1 ถึงท่าที่ 6 มารวมกับท่าที่ 7 แล้วก็ท่าที่ 8 นะคะ เด็กๆทำไปพร้อมๆกับนานิดนะคะ เริ่มจากท่าที่ 1 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 อีกที่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ทำได้ไหมคะน้านิดหวังว่าเด็กๆทุกคนคงจะพยายามทำ1ถึง8ให้ได้ ตอนนี้นะคะ ลองมาทำพร้อมๆกับผึ้งน้อยปุ้ยแล้วก็ผึ้งน้อยออฟดูสิคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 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 1 2 3 4 5 6 7 8.
มาแอบดูหนูในรู มันทำอะไรกันอยู่ต้องดูให้รู้ มาแอบดูหนูในรู ในรูมันมีหนูอยู่กี่ตัวนับสิ1 2 3 4 5 6 7 8มี8ตัว มาแอบดูหนู8ตัวมันเล่นกันอยู่ในครัวหนู8ตัวมันตกกระจายวิ่งตกบันไดวิ่งชนต้นไม้กระจัดกระจายหนูวิ่งหนีหายไม่เหลือเลยสักตัว มาแอบดูหนูในรู มันทำอะไรกันอยู่ต้องดูให้รู้ มาแอบดูหนูในรู ในรูมันมีหนูอยู่กี่ตัวนับเซ1 2 3 4 5 6 7 8มี8ตัวแน่ มาแอบดูหนู8ตัวมันเล่นกันอยู่ในครัวหนู8ตัวมันตกกระจายวิ่งตกบันไดวิ่งชนต้นไม้กระจัดกระจายหนูวิ่งหนีหายไม่เหลือเลย สักตัว
หัดขีดขีดเขียนเขียนกันหน่อย วันนี้มีอะไรมาฝากให้ทายดูว่ารูปอะไร เขียนวงกลมหนึ่งวง ตามด้วยอีกสองวง นี่ เส้นคู่กัน ต่อวงกลมข้างล่าง เติมนี่ นี่ นี่ และนี่ ขีดเส้นใส่กางเกงให้มันหน่อยเดี๋ยวจะโป๊ ตา จมูก ปาก หาง ลบส่วนที่ไม่ต้องการออก ใครจะเปลี่ยนหางก็ไม่ว่าอะไร นี่ วงรีซะหน่อย เป็นจานข้าว แล้วก็ลงสีตามใจชอบ เราก็จะได้รูปหนูผู้น่าสงสารหนึ่งตัว หน้าตาน่าสงสาร เห็นแล้วน้ำตาจะไหล เพราะวาดยาก เอ้ยไม่ใช่ วาดง่าย ดูอีกทีดีกว่า
ตอนนี้เรามาดูนิทานกันดีกว่านะคะเด็กๆ เด็กๆเคยเห็นหัวผักกาดยักษ์ไหมคะ ถ้าเด็กๆไม่เคยเห็น เด็กๆต้องดูนิทานเรื่องนี้ค่ะ
กาลครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานเท่าไหร่ มีกระท่อมหลังไม่ใหญ่อยู่ในไร่หัวผักกาด ในบ้านมีเจ้ากวางเจ้าหมูอาศัยรวมอยู่กับกระต่าย ทั้งสามอยู่แบบไม่ค่อยสบายจะสบายได้ยังไงก็ไม่ยอมพูดกัน
พูดเหรอ จะต้องพูดไปทำไม ต่างคนต่างทำงานไปน่ะ ดีแล้ว
เอ๊ะ แล้วเขาทำงานได้ยังไงกันนะ ถ้าไม่พูดกันเลยอ่ะ
ได้สิ ก็แบ่งหน้าที่กันไป งานใครงานมัน
ทั้งสามอยู่รวมกันมานานแต่ไม่เคยสำราญไม่เคยสุขขี ทำงานทำงานทั้งปีทำตามหน้าที่ของใครของมัน เจ้าหมูต้องพรวนดินปลูกผัก เจ้ากวางรดน้ำแข็งขัน กระต่ายเก็บผักกาดทุกวันแต่ทุกทุกวันไม่เคยยิ้มเลย
ยิ้มเหรอยิ้มทำไม ยิ้มให้ใคร ทำไมต้องยิ้ม ยิ้มเหรอยิ้มยังไงช่างไปละทำไมต้องยิ้มฉันขุดดินคนเดียวเองได้แล้วทำไมต้องยิ้ม ฉันปลูกผักกาดเองได้แล้วทำไมต้องยิ้ม เฮ้ยไม่จำเป็นมั้งไม่ยิ้มก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ ยิ้มหรือยิ้มทำไมยิ้มไม่ใครทำไมต้องยิ้ม ยิ้มหรือยิ้มยังไงช่างปะไรทำไมต้องยิ้มรดน้ำฉันทำเองได้ไม่ต้องพึ่งใครทำไมต้องยิ้ม รดน้ำประกาศง่ายจะตายแล้วเกี่ยวอะไรกับยิ้ม นั่นน่ะสิฉันว่ารดน้ำเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับยิ้มเลยนะ ยิ้มหรือยิ้มทำไมเก็บผักกาดทำไมต้องยิ้ม ยิ้มหรือยิ้มทำไมยิ้มให้ใครทำไมต้องยิ้ม เก็บหัวผักกาดทุกวันทำได้แล้วจะยิ้มทำไม หัวผักกาดฉันเก็บเองได้ต้องยิ้มทำไมทำไมต้องยิ้ม อันนี้ก็ต้องสูตรใครสูตรมันนะเรื่องเก็บหัวผักกาดเนี่ย เอะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับยิ้มด้วยเหรอ
เรื่องมันก็เป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเรื่อยไป ไม่รู้อยู่กันได้ยังไง ทำไม ไม่เคยยิ้มเลย ทั้งบ้านขาดเสียงหัวเราะ เป็นเพราะไม่เคยสังสรรค์ ทำงานทำงานทั้งวัน จะพูดจากันก็ไม่เคย แล้วอยู่มาวันหนึ่ง
เอ๊ะยังไง อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอ้ย มา ลองใหม่ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอ้ย กวาง กวางมานี่หน่อยสิ ฮะนายเรียกฉันเหรอ ก็ฉันดึงหัวประกาศนี่ไม่ออกอ่ะ นายช่วยฉันหน่อยสิ ไหนลองดูสิ แค่นี้ดึงไม่ออก อ้าว อึ๊บ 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 มาลองใหม่อ่ะ หุยเล่หุย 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 อะไรอ่ะเอะอะอะไรกันน่ะ ดีดีนายมาก็ดีละมาช่วยฉันดึงหัวประกาศหน่อยสิ เอ้าหุยเล่หุยเอ้าหุยเล่หุยเอ้าหุยเล่หุย เอ้าลองดูใหม่เอ้าหุยเล่หุยเอ้าหุยเล่หุยเอ้าหุยเล่หุย อุ๊ยหัวประกาศยักษ์ โห หัวประกาศยักษ์จริงๆด้วย ลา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  หัวประกาศหัวใหญ่ หัวประกาศใหญ่ใหญ่ มันหลุดออกมาได้ เพราะพวกเราช่วยกัน ฉันจะปลูกต้นใหม่ เอาให้หัวใหญ่ๆฉันจะรดน้ำให้ นะเรามาช่วยกัน ลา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  หัวประกาศหัวใหญ่ หัวประกาศใหญ่ใหญ่ มันหลุดออกมาได้ เพราะพวกเราช่วยกัน จะทำแกงหม้อใหญ่ ผัดหัวประกาศใส่ไข่ เราจะเตรียมของให้ ไปเราไปช่วยกัน ลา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 
ตั้งแต่นั้นมาเจ้าเพื่อนทั้งสามเป็นสุขทุกยามช่วยกันทำงาน ช่วยกันรดน้ำผัก ช่วยกันตักพรวนดิน ช่วยกันเก็บผักกิน ช่วยกันช่วยกันงานก็เสร็จเร็ว แถมยังมีเวลานั่งคุยเฮฮาเพราะเราช่วยกัน
ใช่ เพราะเราช่วยกัน